นับตั้งแต่สหภาพยุโรปทำการคว่ำบาตรรัสเซียตั้งแต่รัสเซียเข้ามาปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการปิดธนาคารและลุกลามไปถึงการแบนนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย ซึ่งก็มีทั้งประเทศที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้ส่งสัญญาณเตือนถึงชาติตะวันตกว่าเขาอาจยกเลิกข้อตกลงต่างๆระงับการส่งออกผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบสำคัญในมาตรการตอบโต้หนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของเครมลินต่อมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานรัสเซียโดยสหรัฐและพันธมิตรต่อกรณีรุกรานยูเครนโดยปูตินลงนามในกฤษฎีกาฉบับหนึ่งเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมซึ่งเปิดทางห้ามส่งออกผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบไปยังบุคคลบริษัทหรือองค์กรต่างๆที่อยู่ในบัญชีคว่ำบาตรที่เขาสั่งให้รัฐบาลร่างบัญชีดังกล่าวขึ้นมาภายใน สิบ วันกฤษฎีกาฉบับนี้ให้อำนาจมอสโกในการระงับส่งออกหรือฉีกสัญญาที่ทำไว้กับบริษัทหรือบุคคลที่อยู่ในบัญชีคว่ำบาตรได้ทุกเมื่อโดยรัฐบาลรัสเซียมีเวลา สิบ วันร่างรายชื่อพวกที่จะถูกคว่ำบาตรนอกเหนือจากบรรดานักการเมืองตะวันตกที่ถูกคว่ำบาตรไปก่อนหน้านี้และเป็นที่ชัดเจนว่าปูตินใช้กฤษฎีกาฉบับนี้ตอบโต้ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นความเคลื่อนไหวผิดกฎหมายของสหรัฐและตะวันตกที่มีเจตนากีดกันสหพันธรัฐรัสเซียพลเมืองสหพันธรัฐรัสเซียและบริษัทหรือองค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมายของรัสเซียจากสิทธิในทรัพย์สินและจำกัดสิทธิในทรัพย์สินของพวกเขาโดยกฤษฎีกาฉบับนี้กำหนดกรอบมาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจในความเกี่ยวข้องความเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นมิตรของรัฐต่างชาติบางประเทศและองค์กรระหว่างประเทศบางแห่งมาตรการใหม่นี้ห้ามหน่วยงานรัฐบาลองค์กรและบุคคลต่างๆจากการทำธุรกรรมในนั้นรวมถึงลงนามสัญญาค้าขายภายนอกกับบริษัทบุคคลและองค์กรต่างๆที่อยู่ในบัญชีดำที่จัดทำขึ้นมาใหม่ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวเกิดขึ้นภายหลังโจเซฟ บอเรลผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรปด้านกิจการต่างประเทศและนโยบายความมั่นคงออกมาระบุถึงแนวคิดจำกัดบทบาทธุรกรรมทางการเงินของรัสเซียโดยธนาคารรัสเซียจำนวนมากขึ้นจะถูกตัดการเชื่อมต่อจากระบบสื่อสารการธนาคารทั่วโลก สวิฟต์ ในภาคการธนาคารจะมีธนาคารรัสเซียจำนวนมากที่จะออกจาก สวิฟต์ แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อหรือหมายเลขของสถาบันการเงินเป้าหมายได้ตามข้อมูลของบอเรล สหภาพยุโรปกำลังดำเนินการคว่ำบาตรทางการเงินชุดที่ หก ต่อมอสโก หวังว่าจะสามารถตกลงกันได้ในปลายเดือนนี้นอกเหนือจากข้อจำกัดสวิฟต์แล้ว สหภาพยุโรปยังกำลังมองหามาตรการที่จะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการนำเข้าน้ำมันของรัสเซีย ก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปได้ประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย ห้า รอบ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ โดยปิดธนาคาร เจ็ด แห่งจาก สวิฟต์ และตัดประเทศออกจากตลาดเงินดอลลาร์และเงินยูโรอย่างมีประสิทธิภาพมาตราอื่นๆ รัสเซียมีกลไกการชำระเงิน เอส พี เอฟ เอส ซึ่งมีฟังก์ชันที่ช่วยให้สามารถส่งข้อความในรูปแบบ สวิฟต์ ได้ พัฒนาโดยธนาคารแห่งรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งรวมถึงธนาคารรัสเซียส่วนใหญ่ รวมถึงองค์กรต่างประเทศ ห้าสิบสอง แห่งจาก สิบสอง ประเทศเมื่อเดือนที่แล้ว ธนาคารกลางรัสเซียได้ลงทะเบียนระบบการชำระเงินใหม่ที่เรียกว่า Hello เพื่อเปิดใช้งานการโอนเงินไปต่างประเทศ